สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด Snowman กันนะครับ เข้าบรรยากาศของ Christmas และปีใหม่กัน อันดับแรกนะครับ วาดกลมๆ กลมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ กลมอีกอันนึงด้านล่างให้ใหญ่กว่ากลมด้านบนนิดนึง แต่จริงๆแล้วจะเท่ากันหรือจะเล็กกว่าก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ <coughs> ต่อมาก็ เนี่ยครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับ รูปของ Snowman ที่เราจะวาด ง่ายไหมครับ ก็คือการปั้นหิมะมา2ก้อนวางซ้อนกัน แต่ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งนะครับ Snowman จะหนาวนะครับ เราก็จะ ทำผ้าพันคอให้ Snowman ด้วย นะครับ ลบด้วย จะได้ไม่งงกับเส้นเนาะ มีลวดลายด้วยนะครับ นี่ คราวนี้ก็ มี กิ่งไม้เป็นแขนนะครับ กิ่งไม้ก็ มันเกิดตามธรรมชาติเนาะ เราก็กำหนดไม่ได้ว่าจะได้กิ่งไม้แบบไหน ต่อมาก็ใส่หมวกให้ Snowman นะครับ เราก็จะ ไม่มีหมวกให้ใส่ แต่เรามี ถังน้ำนะครับ เอาถังน้ำมาเป็นหมวกให้ Snowman เลย มีหูหิ้วห้อยไปด้านหลังด้วย เราก็จะลบตรงนี้นะครับ เอาอะไรเป็นจมูกให้ Snowman ดีเอ่ย โอลาฟใช้แครอทนะครับ เราก็จะใช้แครอทเหมือนโอลาฟเลย แล้วก็มีลูกตากลมๆนะครับ แล้วก็จะมีปาก ตรงปากใช้อะไรดี ใช้อะไรก็ได้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็มีกระดุมติดที่ หน้าอกให้ Snowman ของเราด้วยนะครับ เสร็จเลยง่ายๆนะครับสำหรับ Snowman รูปนี้ เรามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ ใช้ปากกาอันใหญ่นะครับ ตัดเส้นรอบนอก อากาศ เริ่มเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ น้องๆก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ นอนห่มผ้าอะไรพวกนี้ด้วย ไม่งั้นจะไอตลอดเวลาเลยนะครับ เหมือนอย่างที่พี่เป็นอยู่ ตัดเส้นนะครับ ตัดเส้นรอบนอก ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็ใช้ ปากกาที่เล็กลงนะครับ มาตัดเส้นด้านใน เก็บรายละเอียดด้านในกัน ถังน้ำที่เป็นหมวกของ Snowman นะครับ ตาดำของ Snowman จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ต่อมาก็แครอทนะครับ จมูกของ Snowman โอลาฟก็เป็น Snowman นะครับ แต่ชื่อว่าโอลาฟ Snowman ตัวนี้ชื่ออะไรก็ น้องๆก็ลองไปตั้งชื่อเอานะครับ แล้วก็ปาก แล้วก็ผ้าพันคอ แขนนะครับ แขนเป็นกิ่งไม้มาเสียบที่ ลำตัวนะครับ แล้วก็ลายของผ้าพันคอ ผ้าพันคอก็จะมีเป็น ตรงปลายผ้าพันคอเป็นขนก็ได้นะครับ ตามด้วยกระดุม เสร็จเรียบร้อยนะครับ Snowman ของเราวาดง่ายๆเลยกลมๆกลมๆแล้วก็ตกแต่งนะครับ น้องๆก็ลองเอาไปวาดเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ